เฮ้โยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตชาวรุ่น King Legacy ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็ทำการแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับคนดูคือบอกเลยคือโค้ดโคตรเยอะนะครับคนดูอัปเดตฮาโลวีนนี้ก็จะทำการเพิ่มเกาะใหม่มานะครับคนดูเกาะใหม่ก็จะมี โลก 1 กับโลก 2 นะครับคนดูจะเป็นเกาะตีบอสนะบอสฮาโลวีนนะครับคนดูมันเรียกว่าบอสฮาโลวีนปะไอ้บอสหัวฟักทอง <laughs> มันเป็นบอสหัวฟักทองนะครับคนดูก็จะอยู่ตรง หน้าเกาะแรกเลยนะของโลก 3 นะครับคนดูเนี่ยอันนี้คือเกาะแรกนะที่เราจะเกิดตอนเราโผล่มาโลก 3 แล้วก็หันไปข้างหน้าตรงนั้นเลยนะครับคนดูนะคนดูก็ตรงไปเลยนะครับคนดูตรงไปเรื่อยๆเลยนะ
2 seconds later.
นี่ครับคนดูพอเราตรงมาเรื่อยๆเราก็จะถึงเกาะใหม่นะครับคนดูนี่ก็จะเป็นเกาะตีบอสนะครับคนดูเอาไว้สำหรับเสกบอสแล้วก็ตีบอสนะครับแล้วก็เอาไว้ตรง craft ของด้วยนะครับคนดู craft พวกอาวุธหรือ item สวมใส่ใหม่ๆนะครับคนดูก็จะจุด craft ก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจุดเสกแล้วกันจุดเสกบอสนะครับคนดูจุดเสกบอสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเสกบอสนะก็ใช้ประมาณ50 candy นะเดี๋ยวพี่ค่อยบอกนะว่า50 candy หาได้จากไหนเดี๋ยวพาไปดูตรง craft ของก่อนนะครับ craft ของก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงสุสานตรงข้างบนเนี่ยไอมีตัวหัวฟักทองอยู่ตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะนี่ครับคนดูก็จะมีทั้งค้อนทั้งเคียวนี่ก็จะเป็นอาวุธใหม่นะครับคนดูเนี่ยเป็นเคียวดูดิอุ้ยอย่างเท่นะ skill แล้วก็พวกกะโหลกนะครับคนดูกะโหลกแล้วก็หัวฟักทองแล้วก็ผ้าคลุมกับอันนี้พี่ได้แล้วนะครับตะเกียงกับผ้าคลุมพี่ได้แล้วนะ นี่ครับพอครับปุ๊บก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับคนดู <laughs> มันมีสำหรับที่แบบไม่ craft ด้วยนะครับไว้ drop จากบอสนะเดี๋ยวพี่จะบอกนะว่ามัน drop จากบอสไหนนะครับคนดูแล้วก็ของที่ drop จากบอสฟักทองก็จะมีแบบประมาณนี้เลยนะครับคนดูก็จะมีผ้าคลุมมีค้อนแล้วก็ตะเกียงเนี่ยน่าจะมีเกือบทั้งหมดเลยปะนี้เนี่ยน่าจะใช่นะครับคนดูเนี่ย น่าจะมีเกือบทั้งหมดเลยนะนี่พี่ลืมบอกไปเลยนี่เนี่ยไอ ของที่ drop จากบอส ไอหัวฟักทองนะครับคนดูก็จะมีค้อนแล้วก็ มีหัวฟักทองแล้วก็มีผ้าคลุมนี่นะครับ4ชิ้นนะครับคนดูที่ drop จาก บอสไอหัวฟักทองจากตรงนี้นะเลือดก็ประมาณ3ล้านนะครับคนดูถามว่ามันโหดไหมก็ damage ในการโจมตีมันโหดนะครับคนดู damage โจมตีมันโคตรโหดเลยนะ แนะนำแบบตีระยะไกลๆดีกว่านะครับคนดูแนะนำนะแล้วก็บอสอีกตัวที่จะเกิดอยู่บนเกาะนี้นะครับคนดูก็จะเป็น ทางด้านบอสเจ้าทะเลนะครับคนดูเจ้าทะเลนั่นนะครับคนดูเจ้าทะเลกระดูกอะครับคนดูที่มันจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับคนดูเนี่ยเวลามันเกิดเปิดพี่ถามเอ้าพี่ครับมันเกิดจากตรงไหนครับมันก็เกิดจากตรงนี้เลยนะครับคนดูเนี่ยตรงรอบๆเกาะใหม่เลยนะครับคนดูเนี่ยมันจะเกิดตรงข้างๆนี้เลยนะครับมันสุ่มเกิดนะในบริเวณเกาะนี้แหละครับคนดูมันไม่ไปไหนไกลหรอกครับคนดู บอสไอ อะไรนะ ไอ้เจ้าทะเลกระดูกอะครับคนดูของที่ drop มันก็จะ drop พวกเคียว แล้วก็อีกหลายอย่างเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับคนดู แล้วก็เผื่อใครถามนะครับคนดูว่าพี่ครับวิธีหา candy มันหายังไง ก็คือหนึ่งเลยนะครับ candy หาได้จากตีจากพวกเจ้าทะเลเลยนะครับ เจ้าทะเลจะ drop แบบเยอะเป็นมาก เยอะเป็นพิเศษนะครับคนดู drop โคตรเยอะเลยนะทีละ 40-50 อันเลยนะครับคนดู แล้วก็ drop จากพวกบอสนะครับคนดูบอสตาม map เลยนะครับคนดูแล้วก็พวกมอนตัวเล็กๆอ่ะพวกอีกี้พวกลูกน้องอ่ะ <laughs> พวกแบบเลเวลน้อยๆนะครับคนดูแนะนำพี่แนะนำนะวิธีไปหาฟาร์มง่ายๆ ก็คือหาจากโลก 2 เลยนะครับคนดูเพราะว่ามอนมันเลือดน้อยมันจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับคนดูเฮ้ยแต่ก็ง่ายจริงนะมาครับคนดูเดี๋ยวพี่จะมาทำการแจกโค้ดนะครับคนดูโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับตรงใส่โค้ดเอาไม่ใช่ไม่ใช่ตรงใส่โค้ดกดมาตรง shop ตรงนี้นะครับคนดูแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับโค้ดแรกก็จะเป็น ฮาโลวีน2024 นะครับคนดูปุ๊บกดไปแล้วเราก็จะได้ดูดิได้ candy ต้อง 50 แล้วก็ reset ค่าพลังนะครับคนดู reset ไอ stat นะครับคนดู 1 อย่างนะครับ 1 ครั้งนะครับคนดู แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับคนดูก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับโค้ด gem ฟรีนะเนี่ยอัปเดต1จุดเออ7.1 นะครับคนดูปุ๊บแล้วก็จะได้ 25 มณีนะครับคนดูหุ้ยถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับคนดู แล้วก็โค้ดอันนี้นะครับคนดูเผื่อแบบใครใส่ไม่ได้คนดูต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับคนดูกลุ่มคิงสังกะสีใน Roblox อะครับคนดูเราต้องเข้ากลุ่มของ map คิงสังกะสีใน Roblox ก่อนนะ มันถึงจะใส่โค้ดอันนี้ได้นะครับคนดูเนี่ยปุ๊บนี่ครับเราก็จะได้ EXP คูณ 2 ประมาณ 30 นาทีเว้ยถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับคนดูพอได้ฟาร์มอยู่นะ <laughs> ถือว่าแบบฟาร์มได้สักอุ้ยถ้าฟาร์มเร็วจริงๆก็ 5-600 เลเวลเลยนะครับคุณดู แล้วก็โค้ดตัวสุดท้ายนะครับคนดูก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับโค้ด gem ฟรีนะปุ๊บแล้วก็จะได้ 25 เป็น 50 กับรวมตอนนั้นนะครับคนดู <gasps> อุ้ยมีแต่อุ้ยคือแอดมินแจกโค้ดโคตรเยอะเลยนะครับคนดู มาครับคนดูเดี๋ยวพี่จะมาเสกให้คนดูดูนะ ว่ามันจะเป็นแบบประมาณไหนนะครับคนดูใช้ 50 candy นะปุ๊บพอเราเสกเราก็จะนี่ครับคนดู แล้วก็จะอัญเชิญมันมาแล้วนะครับ คนดูก็จะเป็นบอสรูปร่างลักษณะแบบประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหนี่ครับของที่จะ drop จากมันก็หัวฟักทองแล้วก็พวกอะไรต่างๆที่ craft ได้เลยนะครับคนดูดูดิโอ้โหโคตรโหดโคตรเกรงขามเลยนะครับคนดู <gasps> พี่จะไม่แตกหรอครับคนดูนะจะไม่แตกนะครับคนดู พี่กลัวแตกหนูกลัวแตกโอ้